ก็ดูแดดดิ
แดดไม่มาเลยวันนี้แดดไม่ดีเลยหัวก็ไม่แห้ง อันนี้เป็น end plate ล่างบนของ Economizer นะกำลัง layout ตัด โดยช่างอ้วน นะฮะ พุทธิมันภู อะไรนะ ภูโคกคอย นะฮะเป็นคนเขียนแบบ แล้วก็ layout ตัดเอง ส่วนหัว burner วันนี้แดดไม่ดีเลย ประกอบไม่ได้เดี๋ยวสีมันลุ่ยนะฮะ นี่ครับตัว end plate ที่เราตัดเจาะมาแล้วก็จะ เจียแต่งทำความสะอาดเพื่อจะประกอบตัวท่อชุบเข้าไป เหมือน boiler อีกตัวหนึ่งดีๆนี่เอง นะฮะสี รอบสองยังไม่ได้เลย เพิ่งได้รอบแรก นี่กล่อง control ของเรานะฮะ จัดการใหม่ ก็ยังไม่กล้าประกอบ วันนี้ ต้องรอให้แดดดีๆก่อน ขออีกสักวัน ขอแดดอีกสักวัน ไม่งั้นลุยแน่เลย วันนี้ก็จะเร่งโอประมาณ2 ทุ่มนะฮะ เพื่อจะได้ชิ้นงานที่มัน สมน้ำสมเนื้อกว่านี้